ถ้าสาวประเภทสองต้องการจะแปลงเพศเนี่ย การแปลงเพศมีผลดีและผลเสียอย่างไรคะ
เวลาที่เราเกิดมาเนี่ยตามแบบชีววิทยามันก็จะมีลักษณะที่แสดงออกมาว่านี่คือผู้ชาย นี่คือผู้หญิงถูกต้องไหมครับโดยแยกกันที่รูปร่างการแสดงออกอวัยวะเพศหรืออะไรต่างๆถูกต้องนะครับ แต่หลายต่อหลายคนเนี่ยขณะที่เขาผ่านการพัฒนาเข้าใจไหมอีตอนเกิดมาเนี่ยเราจะต้องแอสไซน์ก่อนว่าเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงตามลักษณะนั้นถูกต้องไหมครับยกเว้นคนที่มันมีสองเพศอยู่ในตัวเองซึ่งโอกาสจะเกิดน้อยมากเพราะไม่ใช่ไส้เดือนเข้าใจนะจ๊ะถ้าเกิดเป็นกลุ่มที่แยกไม่ออกเนี่ย แพทย์จะแอสไซน์ไปในอันที่น่าเป็นมากที่สุดก่อนเข้าใจนะครับนะแต่สำหรับคนที่มีอวัยวะเพศชายแล้วคนที่มีอวัยวะเพศหญิงแล้วแต่ใจเขาเนี่ยไม่ได้เป็นตามอวัยวะเพศของเขา เซ็กส์กับ gender ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น อันสุดท้ายที่มันจะนำไปก็คือ gender เพราะว่าสมองเราเป็นตัวที่ควบคุมเรื่องทุกอย่างใช่ไหมครับ ในเมื่อ คนคนนั้นต้องการที่จะแปลงเพศ เราไม่พูดว่าชายแปลงเป็นหญิงหรอกหญิงแปลงเป็นชายได้ไหมได้นะ เราก็จะต้องไปตรวจสภาพทางด้านจิตใจก่อนน้อง ว่าสภาพจิตใจนั้นยอมรับได้ไหมและถ้าเกิดผ่านการทดสอบทางจิตวิทยาแล้ว การแปลงเพศโดยที่ถูกต้องตามกฎหมายนะตอนนี้อยู่ในบทบัญญัติกฎหมายของชาติอยู่แล้วนะไม่มีปัญหาอะไรทำถูกต้องตามหลักวิชาการก็ไม่เกิดปัญหาอะไร เพียงแต่ว่าเราจะต้องนั่งรู้อย่างเช่นน้องเป็นผู้ชาย น้องบอกฉันไม่ชอบร่างกายที่เป็นผู้ชายฉันอยากเป็นผู้หญิง ไปถึงปั๊บคุณหมอจะทำยังไงคุณหมอก็ต้องเสริมหน้าอกให้ใช่ไหมครับ แล้วตัดน้องชายทิ้งใช่ไหมครับ แล้วก็แต่งให้มีลักษณะเหมือนน้องสาวใช่ไหมครับ แกไปสักปีหนึ่งกลับมาหมอครับไม่เอาแล้วครับจะกลับมาเป็นผู้ชายครับเราจะทวงไอ้แท่งนั้นกลับมาได้ไหมครับ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น กรณีเนี้ยมันก็จะยากกว่าการทำผู้หญิงให้เป็นเพราะผู้หญิงก็อย่างมากก็กลับมาเหมือนเดิมได้นะเพราะฉะนั้นเวลาทำพวกนี้ถามว่าทำได้ไหมทำได้ถ้าใจพร้อมสภาพจิตใจพร้อมตรวจสอบเรียบร้อยแล้วว่าโอเคตามหลักวิชาการเนาะก็ทำได้ปลอดภัยครับ